คดียิงนายกเทศมนตรีรือเสาะเมื่อวานนี้ครับมาจนถึงวันนี้ยังไม่สามารถติดตามตัวผู้ต้องหาได้นะครับขณะที่ตำรวจยังไม่ตัดประเด็นใดทิ้งครับ เจ้าหน้าที่และประชาชนร่วมไว้อาลัยในพิธีรดน้ำศพนายวิเชษฐ์ไทยทองนุ่มนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลรือเสาะนะครับหลังถูกผู้ก่อเหตุบุกยิงเสียชีวิตเมื่อวานนี้ครับ ในพิธีมีว่าที่ร้อยตรีตระกูลโทธรรมผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเป็นประธานครับ ขณะที่พนักงานวิสาหกิจชุมชนผลิตเสื้อผ้ากีฬาซึ่งเป็นพนักงานที่ทำงานอยู่ในจุดเกิดเหตุนะครับบอกว่านายวิเชษฐ์เป็นที่รักของประชาชนในพื้นที่ครับ เพราะได้ริเริ่มโครงการพัฒนาหลายอย่างที่ช่วยสร้างรายได้ให้กับชุมชนครับ
ท่านก็ไม่เพียงแค่ท่านสร้างงานให้กับคนที่ทำงานที่นี่อย่างเดียวค่ะท่านก็ยังมีการสร้างงานให้กับคนที่อยู่ตามครัวเรือนด้วยค่ะก็ตอนนี้ก็มีอยู่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบครัวเรือนนะคะที่เราช่วยเหลือนอกเครือข่ายค่ะเหมือนคนที่มีลูกเล็กหรือว่ามีผู้ป่วยติดเตียงที่ไม่สามารถมาทำงานที่นี่ก็สามารถมารับงานแล้วก็ไปทำที่บ้านได้ด้วยค่ะค่ะ
ด้านแม่ทัพภาคที่สี่กำชับผู้นำท้องถิ่นและบุคคลสำคัญเพิ่มความระมัดระวังหากรู้สึกไม่ปลอดภัยหรือถูกคุกคามสามารถแจ้งเจ้าหน้าที่เพื่อดูแลความปลอดภัยพร้อมสั่งการให้กำลังฝ่ายความมั่นคงเพิ่มความเข้มงวดในการหาข่าวสารความเคลื่อนไหวเพื่อดูแลพื้นที่ให้ปลอดภัยมากขึ้นค่ะ
ก็ได้ย้ำ ว่าถ้าเป็นผู้นำท้องที่ท้องถิ่นหรือคนสำคัญต่างๆก็ต้องต้องระมัดระวังในการในการใช้ชีวิตนะครับแล้วก็ ถ้าต้องการรู้สึกว่าตัวเองไม่ปลอดภัยต่างๆ ก็ขอให้แจ้งเจ้าที่ได้ในการช่วยกันดูแลนะครับแต่อย่างน้อยๆเจ้าตัวก็ต้องต้องระวังตัวเองแล้วก็ถ้ารู้ว่ามีภัยคุกคามต่างๆ ก็ว่าแจ้งเจ้าทางเจ้าที่ได้ครับ
ส่วนความคืบหน้าทางคดีค่ะตำรวจยังไม่ตัดประเด็นใดทิ้งโดยขยายผลทั้งสี่ประเด็นที่ตั้งเอาไว้ทั้งเรื่องการเมืองธุรกิจความขัดแย้งส่วนตัวหรือด้านความมั่นคง ในทางการเมืองค่ะนายวิเชษฐ์จะครบวาระการดำรงตำแหน่งนายกเทศมนตรีในอีกไม่นานซึ่งก็มีการตั้งข้อสังเกตค่ะว่าถ้าลงสมัครรับเลือกตั้งอีกสมัยคู่แข่งอาจจะเอาชนะได้ยากนอกจากนี้นายวิเชษฐ์ก็ยังเป็นหัวคะแนนเป็นฐานเสียงสำคัญในการเลือกนายกอบจนราธิวาสที่กำลังจะหมดวาระในอีกไม่นานนี้ด้วยค่ะ
ส่วนประเด็นที่นายวิเชษฐ์เป็นที่ปรึกษาของห้างหุ้นส่วนจำกัด Hand in Hand โรงงานผลิตเสื้อผ้าที่เป็นจุดเกิดเหตุนะครับจะเป็นมูลเหตุนำไปสู่การสังหารหรือไม่นั้นตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบครับเพราะว่ายังมีการตั้งข้อสังเกตถึงผู้ที่ชี้เป้าให้กับกลุ่มผู้ก่อเหตุที่มุ่งไปที่นายวิเชษฐ์เพียงคนเดียวนะครับไม่ได้ทำร้ายคนอื่นในห้องประชุมส่วนประเด็นเรื่องความมั่นคงครับคาดว่าเจ้าหน้าที่จะให้น้ำหนักน้อยเนื่องจากถ้าเป็นเรื่องนี้กลุ่มผู้ก่อเหตุน่าจะลงมือก่อเหตุมานานแล้วครับโดยยังต้องรอผลการตรวจสอบปลอกกระสุนปืนแล้วก็อาวุธปืนนะครับว่าเคยถูกนำไปใช้ก่อเหตุมาก่อนหรือไม่หรือผู้ก่อเหตุเกี่ยวข้อง กับแนวร่วมผู้ก่อความไม่สงบในจังหวัดชายแดนใต้หรือไม่ซึ่งทั้งหมดนี้ยังอยู่ระหว่างการสืบสวนขยายผลครับ